ณ ครอบครัวตระกูลหลิน เออ พี่ห้าคะ จูๆเธอว่างหรือเปล่าเนอะ วันนี้หนูไม่มีเรียนค่ะ แค่อยากจะคุยกับหลี่จือปิง อืม ตอนนี้ฉันคิดถึงเธอมากเลยนะ น้ำเสียงของพี่ห้านี่ดูเขินอายจังเลยนะ ราวกับว่าเขากำลังเอามืออุดหูยังไงอย่างนั้น เออ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวฉันจะบอกพวกเขานะคะ ว่าวันนี้ฉันจะไม่ไปนัด ว่าแต่ว่าตอนนี้พี่อยู่ที่บริษัทหรือเปล่าคะ ไม่ต้องหรอกนะ เดี๋ยวฉันจะไปหาเธอเอง แล้วก็จะเลี้ยงหม้อไฟให้ทุกคนด้วยนะ ได้เลยค่ะ เจอกันนะคะ หน้าร้านหม้อไฟ เอาพี่ห้า คงรอนานแล้วสินะคะ นี่ก็คือเพื่อนของฉัน แล้วนี่ก็คือเพื่อนของฉันอีกคนนึงค่ะ ชื่อผิงถิง เรียกเขาว่าพี่ถิงก็ได้นะ ยินดีต้อนรับพวกเธอทั้งสองคนนะ เชิญได้เลย ฉันนำชาชนิดใหม่มาด้วย ทุกคนลองทานดูกันเถอะ จะฉันไม่กล้าดื่มมันจริงๆเนี่ย ไม่กล้าจริงๆฮะ เออ คุณเซินก็สุภาพเกินไปแล้วล่ะค่ะ เออเออคุณเซินคะ เรียกชื่อฉันก็พอค่ะ นี่ผิงถิง เธอก็ไม่จำเป็นจะต้องพูดสุภาพกับเขาขนาดนั้นก็ได้ เอ๋ แบบนี้ก็ได้อย่างนั้นเหรอ เขาเป็นถึงนายน้อยตระกูลเซินเชียวนะ ผมไม่รู้ว่าทุกคนชอบทานรสชาติยังไงกันบ้าง ผมก็เลยลองสั่งทุกเมนูมาให้ทุกคนลองทานดูนะครับ แบบนี้จะไปกินหมดได้ยังไงกันล่ะคะ ไม่ต้องคิดมากนะ เดี๋ยวก็มีคนมานั่งทานกับพวกเราด้วยกัน เขาน่าจะกำลังใกล้ถึงแล้ว อ้าวพี่สะใภ้ห้า อ้าวเหอจือเถิงอย่างนั้นเหรอ จะรังเกียจไหมถ้าผมมาโดยที่ไม่ได้รับเชิญจากพวกคุณนะ ไม่เป็นไรหรอกนะคนเยอะ ยิ่งสนุกนะ นี่ก็คือเพื่อนของฉัน ผิงถิงกับอันลี่นะ นี่ก็คือเหอจือเถิง สวัสดีครับคุณหนูอัน สวัสดีครับคุณหนูเจ้า สวัสดีค่ะ อาหารของคุณได้รับแล้วนะคะ ถ้าอย่างนั้นฉันขอลองกินผัดผักก่อนก็แล้วกันนะ น่ากินจังเลยนะ เพื่อนของเธอชอบกินผัดผักอย่างนั้นเหรอเนี่ย แน่นอนอยู่แล้วล่ะ นี่น่ะเป็นสิ่งจำเป็นต่อร่างกายนะ เมื่อครู่นี้พี่ห้าเรียกเธอว่าอะไรนะ ก็ลูกพี่ลูกน้องยังไงล่ะ พี่ห้าที่มักจะไม่ค่อยโทรหาพี่สาวของเขาด้วยซ้ำ แต่ตอนนี้กำลังเรียกเพื่อนสนิทของเย่จือ ว่าลูกพี่ลูกน้องอย่างนั้นเหรอเนี่ย ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยอะนี่มันจะแผลงฤทธิ์เสน่ห์เกินไปแล้ว ถ้าพี่ห้าของฉันเรียกฉันว่าลูกพี่ลูกน้องข้างนอกแบบนั้นก็คงจะไม่เลวเลยนะ นี่น้องสาวว่าแต่ว่าเธอมีแฟนหรือยังนะ ถามแบบนั้นต้องการอะไรกันแน่นะ ถ้าหากว่าเธอยังไม่มีแฟนหรอกก็ลองพิจารณาฉันดูมา ต้องมีบางอย่างผิดปกติกับสมองผู้ชายคนนี้อย่างแน่นอนเลยล่ะ ณ ร้านกาแฟ ยินดีต้อนรับค่ะคุณลูกค้า เสี่ยวนิ้งขอบคุณมากเลยนะที่อุตส่าห์รักษาชีวิตของป้าให้กลับมาแข็งแรงได้นะ ครั้งนี้ฉันอยากจะขอบคุณเธอจริงๆ ไม่ต้องขอบคุณหรอกค่ะคุณป้า นี่เป็นหน้าที่ของฉันอยู่แล้ว สวัสดีครับคุณกู ผมรอคุณมานานแล้วนะ คุณเป็นใครคะ นี่ก็คือนายเว่ยลีปิง ลูกชายของเพื่อนป่านฉันนะนะ ยังไงก็มานั่งคุยกันก่อนนะ ปีนี้ผมก็อายุ สามสิบหก ปีแล้วนะครับ แน่นอนว่าจบจากมหาลัยการเงินและเศรษฐศาสตร์ที่มีชื่อเสียงในประเทศ แถมผมยังเป็นเจ้าของบริษัทที่มีทรัพย์สินเกินเจ็ดหลักด้วยนะ สวัสดีค่ะ ฉันชื่อกู้เต๋อหนิง เป็นหมอค่ะ เสี่ยวหนิงของพวกเราปีนี้ก็อายุครบ ยี่สิบเก้า แล้ว เป็นหมออัศจรรย์ที่สามารถรักษาโรคมะเร็งได้ เธอคนนี้นะถูกกล่าวถึงในหนังสือพิมพ์ทุกเล่มเลยนะรู้หรือเปล่า หมอเย่ต่างหากค่ะที่เป็นคนรักษาโรคมะเร็ง และฉันเองก็ใช้ผลประโยชน์จากความรู้ที่หมอเย่ถ่ายทอดให้ฉันเท่านั้นเองค่ะ คุณหนูกู้ครับ คุณสมบัติของคุณทำให้ผมพึงพอใจเป็นอย่างมาก พวกเรามาคุยเรื่องการแต่งงานกันดีหรือเปล่าครับ เออหา หลังจากแต่งงานแล้วผมจะรับผิดชอบหาเงินมาเลี้ยงดูครอบครัว ส่วนคุณจะต้องรับผิดชอบในการดูแลหญิงชราและก็ลูกๆ นี่คุณหยุดพูดได้แล้ว แต่งงแต่งงานอะไรกัน ก็ที่พวกเรากำลังคุยอยู่ที่นี่ไม่ใช่การนัดบอดหรือยังไงกันล่ะครับ อะไรนะ ผมหวังว่าตอนที่คุณแต่งงานเข้าตระกูลผมไปจะไม่ทำกริยาที่เสียมารยาทแบบนี้นะครับ แบบนี้มันไม่เหมาะสมเลยสำหรับการเป็นผู้หญิง ผู้ชายคนนี้เป็นคนแบบไหนกันล่ะเนี่ย เขาไม่เคารพสิทธิของผู้หญิงเอาซะเลย ขอโทษทีนะคะ แต่ว่าวันนี้ฉันมาช้อปปิ้งกับคุณป้าไม่ได้มานัดบอดกับคุณ ถ้าหากว่ารำคาญขนาดนั้นเราก็เชิญไสหัวไปได้เลยค่ะ อีกอย่างลืมบอกไปว่าฉันมีแฟนแล้ว เอ๊ะนั่นมันเสี่ยวหนิงนี่นะ กำลังดื่มกาแฟกับใครอย่างนั้นหรือนี่ แต่ดูท่าทางอารมณ์เธอไม่ค่อยดีเลยฮะ